ล็อกกี้คอยลูกคอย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  ช้าๆเออไป คอยเดินไป ค่อยเดินค่อยๆเดินไม่เอาไม่เอาไม่เอา รอพ่อด้วย เออ มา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  รถมารถมาถอยเออเก่งมาก นี่เก่งมากลูกเก่งมากไปเดิน ฮู้อากาศดีจัง แวะอีกแล้วแวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะเจออะไร คอยลูกคอย ไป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 ค่อยๆค่อยๆมานี่มานี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รู้ว่าเจอโจทย์อะรู้โธ่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเดินเล่นเดินเล่นกลับบ้านกัน ไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไป นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้โหดูสิ ตายละ เอาไงดีหึ โอ้ตายแล้ว เอาไงดีล็อกกี้ บอกพ่อดิ เอาไงดี หึ ไปกลับบ้าน ไปลูกไป ไปไปไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปละไปละไป อ่ะมามาไปล็อกกี้ไปกลับบ้านเร็ว ไป ไปลูกไป ไปไปเข้าบ้านลูกไป ไป ล็อกกี้ไม่เอาล็อกกี้คอย ไม่เอาลูกไม่เอา มาล็อกกี้มาทางนี้มา ไปไม่เอาไม่เอาล็อกกี้ไม่เอาลูกไปกลับบ้านกลับบ้านเออไป เก่งมาก นี่ เออไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไป ไปไปล็อกกี้ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไปไปไปกลับบ้านลูกไป เก่งมากกลับบ้านดีกว่าเนาะ